ครับสวัสดีครับ ผม Sarot Thodsaporn ครับ นามร้านจรัญรุ่งเรือง2015ครับ มาดูแอคเต้นะครับ A15 นะครับ มาพร้อมกับ เป็นรถที่แบบ ตักนะครับผลมากเลยครับนี่ครับ ใครอยากได้สีขุ่นๆนะครับ ความกว้างก็อยู่ประมาณเมตรนะครับ สุดยอดเลยครับ มาพร้อมกับ A-15 นะครับ เป็นเสาญี่ปุ่นนะครับเผื่อท่านใดสนใจทั้งรถแล้ว ตอนช่วงหลังนะครับ เป็นโรตารี่ทุบนะครับ วันนี้ผมจะตั้งอยู่ที่ราคา 128,000 บาทนะครับเผื่อท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อเลยครับ Sarot Thodsaporn ตัวจริงเสียงจริงนะครับ เบอร์โทรศัพท์ 099-927-7348 นะครับ ID Line @jrr2015 นะครับ ยินดีให้บริการทุกท่านนะครับ หรือ ติดตามทาง Facebook Sarot Thodsaporn Facebook ร้านจรัญรุ่งเรือง2015 YouTube Sarot Thodsaporn นะครับ นี่ครับ โกดังผมนะครับ ตั้งอยู่ตำบลตะเคียนอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับ ขอบคุณครับ